แต่เราเอาจริงพอเข้าปีที่สองเราเอาต้นไว้สักสามลูกแค่ต้นละโล ต้นละโลเราก็ได้ค่าต้นคืนแล้วนะ ใช่ครับ เราได้ค่าต้นคืนพอปีต่อไปก็กำไร อยาก คือถ้าเรา ลดอันนี้ไม่ได้ลดน้ำ แต่สีธรรมดาใช่
1 วัน
แช่น้ำปูนให้มันรัดตัว
ใช่ค่ะ ให้มันรัดตัวค่ะ
โอเค
ปูนครบ1 ชั่วโมง แล้วก็เอาไปล้างน้ำเปล่าสัก2น้ำ
อ่า
อันนี้เป็นมะม่วงที่เราแช่น้ำปูนใสแล้วนะคะ อันนี้จะอยู่ที่ประมาณ3 กิโลกรัม
อือฮึ
ค่ะ
3 กิโลเลยใช้เครื่องปรุงอะไรบ้างฮะเนี่ย
3 กิโลก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ
น้ำตาล ครับ
ใส่ไปเลยค่ะ น้ำตาลทรายประมาณ1 กิโลครึ่ง
อืม
1 กิโลครึ่งนะคะ ประมาณ1 ช้อนโต๊ะ
อืม
แล้วก็จะมีน้ำส้มสายชูนะคะ อันนี้จะช่วยทำให้สีเขาสวยอยู่
อ๋อ ไม่เกี่ยวกับเปรี้ยวนะ
สีจะไม่ดำ ไม่เกี่ยวค่ะ
เกี่ยวกับ
น้ำส้มสายชู2
ประมาณ
ช้อนโต๊ะค่ะ
2 ช้อนโต๊ะ
นี่เราก็จะมาเคล้าให้เขาเข้ากัน
อันนี้เสร็จแล้วครับเสร็จต้องไปตั้งไฟไหม
ตั้งไฟค่ะ
ตั้งไฟเลย อ๋อ
แค่นี้ค่ะ
อ๋อพอส่วนผสมเข้ากันก็ไปตั้งไฟ
ใช่ ใช่ค่ะ ตั้งไฟเชื่อมค่ะ กลางค่ะ
ไฟกลาง
ค่ะ
ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ฮะ
เชื่อมประมาณ15 ถึง 20 นาที
อ๋อแป๊บเดียวเอง
เดี๋ยวรอแช่แป๊บเดียว เดี๋ยวรอดูแค่ตัวมะม่วงเขาใสอะค่ะ
อ๋อ
สุกใสแล้วก็รอปิดแก๊สอะค่ะรอให้เขาเย็น
เย็น
อันนี้ แป๊บเดียว
ตัดก็ได้
ให้ตักเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ถ่ายในนี้กันไหมถ่ายดู ค่ะ
อ๋อใส่อย่างนี้เลย
ค่ะอันนี้เป็นมะม่วงที่เชื่อมเสร็จแล้ว
มันเหมือนกับมันเชื่อมเลย
ใช่ค่ะ
เข้าเนื้อ
วันก็กวน
โอเคครับ
มีขั้นตอนการตัก เกลี่ยนิดนึง ตากประมาณวันครึ่ง
สี่ วันครึ่ง
ค่ะ อย่างวันนี้ก็ครึ่งวันไปแล้วเนาะพรุ่งนี้เย็นก็เก็บได้แล้ว
คือเก็บได้แล้วก็ถึงไปเป็นแพ็ค
ใช่ค่ะ
ช่วงดูดอากาศออก
ใช่
เป็นการเร่ง
ครับ พอความชื้นออก แล้วความร้อนของเขามีสะสมเนาะเขาก็จะระบายความร้อนจริงความร้อนที่ดีก็อยู่ประมาณ35-40ใช้ตากร้อนมากไปมันก็ไหม้
อ๋อ
ครับ
1 ขีด
ติดติ๊กเกอร์ อันนี้น้ำหนักเท่าไหร่ครับต่อถุงเนี่ย
นี่25 บาท
น้ำหนักเท่าไหร่ฮะ
น้ำหนัก100 กรัมค่ะ
หนึ่งขีด
ค่ะ1 ขีดค่ะ
หนึ่งขีด อันนี้คือถ้าขายเป็น เซตใหญ่ถุงใหญ่ก็180
180 บาท
แต่อันนี้ขายปลีกก็ถุงละ25 บาท
ค่ะใช่ค่ะ
โอเคใส่
อืม คืออันนี้มันไม่ได้มีอะไรเยอะ